เมื่อแก๊งป่วนมาเจอกับกวนซ่าจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ พวกเขาแข่งกินแหลกกันนี่เอง เวลาก็เดินไปเรื่อยๆ แก๊งป่วนทำท่าจะไม่ไหว เอ๊ะ มีการโกงกันเกิดขึ้น ทำไมเขาต้องทำกันถึงขนาดนี้
เอ้า ไม่รู้เหรอ
อ๋อ เพราะพวกเขากำลังจะมี Concert นี่เอง ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดร่วมกับ True Fantasia ขอเชิญพบกับโลกของคนโสดที่ทั้งแสบทั้งซ่า กวนบาทาจนคุณคาดไม่ถึง พบกับความแสบฮาของแก๊งป่วน ของกวนซ่า เมื่อทั้งคู่มาปะทะกันความมันจึงบังเกิด ตี ปั๊ม ออฟ แจ็ค มิวสิก แม็ก อิช ที และต้น มิ้น โบ กูด ปุ๋ยฝ้าย นิวตี้ กรีน ลูกโป่ง นุกนิก และกุญแจซอน
ผู้หญิงอย่างพวกเธอ ต้องเจอผู้ชายอย่างพวกเรา ใช่ไหม ใช่
คู่กัดหรือคู่รัก พิสูจน์กันวันเสาร์ที่ เก้า ตุลาคมนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ ธันเดอร์โดม เมืองทองธานี The Young Bachelors and Single Ladies Concert บัตรราคา สองพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพัน และ แปดร้อย บาท ซื้อบัตรได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วีบุ๊คกิ้ง ดอท คอม
มาช่วยเชียร์พวกเราหน่อยนะคะ พวกเราถูกผู้ชายรังแกตลอดเลยอะค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มารีฟรานซ์บอดี้ไลน์ แมกโนเลีย ไฮสปีดอินเทอร์เน็ตจาก True Online